นะต้องกินแล้ว สวัสดีครับพบกับมือเก่าฟิชชิ่งครับผมวันนี้พาพี่ๆนาๆและเพื่อนๆนักตกปลาทุกๆท่านนะฮะมาที่หมายคลองระพีพัฒน์นะครับผม ก็หมายนี้ผมจะเคยมาตกครั้งหนึ่งเป็น EP ไหนจำไม่ได้แล้วฮะ เป็นหมายลุ่มลื่นฮะเอ้ยร่มรื่นมากครับเป็นต้นอะไรนะประตู
ต้นกำปู
ใต้ต้นก้ามปูครับมีร่มทั้งวันฮะหมายนี้เคยมาตกนานมากแล้วครับผม ก็วันนี้ไปทำงานที่ อำเภอบ้านนานะกับประตูขากลับก็เลยแวะ เลาะคลองมาเรื่อยๆจนมาถึงหมายนี้โดยไม่ได้ตั้งใจเหมือนกัน <laughs> ตอนแรกว่าจะไปตกคลองที่3ผมว่าน้ำมันไหลเบาไปตรงนี้น้ำไหลดีมากครับวันนี้ ค่อนข้างแรงเลยแหละตะกั่ว50 กรัมนี้ก็คือปิวได้เลยครับ ก็เหมือนเดิมให้มีคันเล็กๆ5 คัน5 ฟุตอยู่4 คันแล้วก็7 ฟุต2 คันฮะวันนี้ไม่ได้เตรียมคัน9 ฟุตมาด้วยครับ เอาแค่6 คันนะฮะ ก็เป็นหมายผมว่าสวยเลยหมายนี้ ถ้านานา อยากจะมาเดี๋ยวปักหมุดไว้ใต้คลิปให้ครับผม ก็เหมือนเดิมฮะพี่ๆนานาที่เข้ามารับชมนะฮะทุกๆท่านเลยครับที่เข้ามารับชมทั้ง ผู้ชมใหม่ๆและเก่าๆนะครับผมก็รบกวนกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งด้วยครับผมคลิปใหม่ๆของมือเก่าฟิชชิ่งเวลาอัพโหลดใหม่จะได้รับชมก่อนใครนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราติดตามผลงานวันนี้ว่าจะมีสวยๆไหมฮะไม่รู้ว่ามีปลาอะไรบ้างแต่กำมังน่าจะมีอยู่แล้วเป็นปลารับแขกฮะกำมังตะเพียนนะครับโอเคครับผม นี่ครับ <laughs> เหยื่อเราวันนี้ประตู นี่ครับ ประตูปั้นไว้หลายลูกเลยครับเหยื่อเราก็ประมาณนี้สี โอเคครับผม เดี๋ยวลองลุยดูครับเมื่อกี้ได้ไป2 แต้มนะฮะ คันเล็กลงปลาไปยังไม่เปิดตัวได้ไป2 แต้มไม่เป็นไรครับเดี๋ยว แต้มไม่ใหญ่ฮะเป็นกระมัง2 แต้มเล็กๆโอเคฮะเดี๋ยวรอติดตามผลงานครับผม ก็เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะฮะลงคันไปจริงไปจังก็เที่ยง10 นาทีครับผม พอเราลงไปจริงไปจังแล้วเงียบเลยฮะตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้ลงเล่นๆไปแป๊บเดียวได้มา2 แต้มฮะโอเคฮะเที่ยง10 นาทีครับผมเริ่มลงคันแล้วครับโอเคครับเอากินแล้วครับ ไม่ปล่อย ต้องไปเสียเวลาเชื่อมมันเสียเปิด โอ้ สังขวาด แต้มหนึ่งครับผม
กระบอก ปลากระบอก
น่าจะเป็นปลากระบอกนะ นี่ครับ แค่ไม่ใหญ่ครับ
เร็ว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 
ปลานี้มันเยอะจังวะ
ใช่ปลากระบอก
ปลากระบอกเนาะ
อืม
ผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ป้าตู่บอกปลากระบอกครับ
ปลากระบอก
กินห่างมากครับช่วงนี้ มีตั้งขี้ตั้งอะไรนะ ก็เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศหมายนะครับ นะฮะน้ำก็ไม่ถือว่าใสนะฮะน้ำยังขุ่นอยู่นะครับ นี่ครับ น้ำก็ค่อนข้างจะไหลแรงเลยครับ มุ่งหน้าไปทางนู้นก็ไปทางพหลโยธินนะครับผมไปไม่ไกลฮะไม่กี่โล รถผมก็จอดด้านบนนะครับ ประตูก็เรียบร้อยแล้ว หลับ ก็จอดด้านบนนะครับผม ก็ร่มรื่นนะฮะเป็นก็ใต้ต้นชำฉานะครับนี่ครับ ประตูก็นอนเล่นครับยังไม่ได้หลับฮะนอนเล่น ผมว่าโอเคเลยไหมดีมากเลยครับ แต่ปลาเงียบมาก <laughs> เหยื่อเราอาจจะไม่ถูกปากมันหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับ คลองระพีพัฒน์นะครับผมมุ่งหน้าไปทางนู้นก็จะไปอำเภอบ้านหมอนะครับตรงขึ้นไป วันนี้ ไม่มีเมฆฝนเท่าไหร่มีอยู่นะแต่ยังเป็นสีขาวอยู่อาจจะเย็นๆอาจจะตกก็ได้ครับ หมายก็ประมาณนี้ครับผม มานาอยากจะมาเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใต้คลิปให้นะครับ โอเคครับผม เนี่ยครับ เศษหญ้าเศษอะไรใต้น้ำเยอะมากครับผม มีผักเน่าผักอะไรฮะ ก็อาจจะทำให้ปลามองไม่เห็นเหยื่อก็ได้ครับเงียบเลย ปลากระมังครับ กินห่างมากเลย ฝนจะตกแล้วตอนนี้มืดครึ้มเลยครับ คล้ายๆฝนจะตกครับครึ้มไปทางข้างหน้านู้นครับ ครับตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:03 น.นะฮะ ก็ผ่านไป2 ชั่วโมงครับผมเริ่มลงคันเมื่อตอนเที่ยงประมาณเที่ยง10 นาที ได้แต้มน้อยมากครับวันนี้ ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะฮะอาจจะเป็นเพราะเหยื่อเพราะน้ำไหลแรงแล้วก็ มีผัก พวกเศษผักเศษหญ้าเน่าใต้น้ำเนี่ยอาจจะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะทำให้ปลามองไม่เห็นเหยื่อเราก็ได้ที่ผมคิดเอาไว้เองนะฮะ ปัญหาหลักๆก็คืออยู่ที่เหยื่อนะฮะเหยื่อแล้วอาจจะไม่ถูกใจปลาสายน้ำที่มันไหลแรงหรือเปล่านะฮะ ก็ผ่านไป2 ชั่วโมงก็ได้แต้มเล็กๆครับนะ แต้มใหญ่ฝ่ามือไม่มีนะครับมีแต้มไซส์เล็กมาก กระมังตะเพียนปลากระบอกนะครับ วันนี้ได้ปลา3 ชนิดสังขวาสด้วย4 ชนิด โอเคครับรอติดตามเมื่อกี้ฟ้าร้องฮึมๆเลยผมก็นึกว่าจะรอดหรือเปล่า ก็รอติดตามกันบ่าย 2 โมงได้สัก4 โมงเย็นนะฮะอีกสัก2 ชั่วโมงครับนะถ้าไม่ผิดพลาดอะไรฝนไม่ตกก่อนนะครับ อีกสัก2 ชั่วโมงเผื่อจะมีแต้มสวยๆหรือเปล่านะครับ ปลาในปลาธรรมชาติครับปลาน้ำไหลนี่เราไม่รู้จะมีปลาใหญ่อาจจะ สวาย ตะโกงตะโกกไซส์ใหญ่ๆมากินหรือเปล่านะฮะยังไงก็รอติดตามผลงานต่อไปครับนะ โอเคครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:15 น.นะครับพอดีผมก็จะตกต่อนั่นแหละแต่พอดีไม่มีงานด่วนมาจริงครับพรุ่งนี้จะต้องไปทำงาน ที่อำเภอบ้านนานะครับผมไปเตรียมซื้อของ เดี๋ยวจะไม่ทันการเพราะว่าลูกค้าเขาอนุมัติแล้วนะฮะ ก็ต้องกลับนะฮะเดี๋ยวไปดูแต้มได้แต้มน้อยมากครับวันนี้ครับ เนี่ยครับ ได้เป็นปลา โอ้โห ใช้เวลาไปน่าจะประมาณ2 ชั่วโมงครับ บ่าย 2:10 น.ก็2 ชั่วโมงพอดีเนาะ เพราะว่าตัวนี้ ไม่รู้เป็นมันมีตัวเดียวครับเดี๋ยวปล่อยไป ผมว่านี้ปล่อยไป 2 4 6 8 9รวมสั่งเข้าบ้านด้วย10 แต้มพอดีครับอันนี้เดี๋ยวประตูไปทำปลาส้มรวมกับหมายที่ไปตก ที่คลองสี่นะ เอากลับครับ เล็กใหญ่เรากลับหมดฮะ ก็ใช้เวลาไป2 ชั่วโมงพอดีเพราะว่านี่บ่าย 2:15 นาทีผมเริ่มตกตอนเที่ยง10 นาทีก็ประมาณ2 โมงใช้เวลาไป2 โมง 5 นาทีครับ พอดีมันมีงานด่วนเร่งรีบมาจริงก็ไม่อยากกลับเพราะว่าหมายสวยครับปลาอาจจะกินห่างแต่ก็เราก็หวังอาจจะมีปลาใหญ่บ้างแต่ไม่มีเลยครับวันนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งอาจจะเรื่องเหยื่อเรื่องน้ำมันแรงแรงมากแล้วก็ตะกั่วผมเอาคันเล็กมาด้วยคันยาวมันไม่ได้มาใส่ตะกั่วใหญ่ก็ลำบากเพราะว่าคันเวทมันอ่อนนะปลายคันมันอ่อนใส่ตะกั่วสัก50 กรัมก็ไม่ดูไม่รู้เรื่องนะครับ โอเคฮะก็ได้ประมาณนี้ใช้เวลาไป2 ชั่วโมง ประมาณ2 ชั่วโมงโอเคครับผมก็เหมือนเดิมฮะพี่ๆนาๆที่เข้ามารับชมช่องมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะยังไงผมก็รบกวนกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตกปลาช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมนะฮะถ้าเป็นไปได้ให้กดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งนะฮะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาจะได้รับชมก่อนใครนะครับผม แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมใหม่ๆที่เข้ามารับชมเนี่ยนะฮะยังไงก็ฝากช่องน้อยๆช่องตกปลาช่องน้อยช่องนี้ด้วยนะครับผมโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม นะครับเริ่มเก็บคันแล้วครับผมนี่นะครับ ปัญหาใหญ่ก็คือ อย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะ เศษไอ้ผักตบเศษหญ้าอย่างเงี้ยฮะมันจะอยู่ใต้น้ำให้เยอะมากครับวันนี้ ก็อาจจะเป็นอุปสรรคที่ปลาไม่ค่อยจะกินเหยื่อเท่าไหร่นะครับผม ประตู <laughs> โอเค ประตูก็ปั้นเหยื่ออย่างเดียววันนี้ไม่ได้วัดเลยใช่ไหม <laughs> เงียบมาก โอเคโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ โอเคครับสวัสดีครับผม